แหมวันนี้มาพี่ศรีมาในกระชากเรตติ้งเลยนะ กระชากเรตติ้งเลยครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ กระชากเรตติ้งครับนักข่าวบอกโอ้โหต้องขอบคุณพี่ศรีมากนะวันนี้ไม่มีข่าวอะไรเลยอะนะเรตติ้งไม่ค่อยดีพอมีข่าวพี่ศรีนี่กลบหมดครับ กบข่าวกันจอมพลังกับอมรินทร์ยี่เฮงออกโหนกระแสตกไปเลยครับข่าวพี่ศรีนี่ปาดหน้าป๊าด ป๊าดเลยนะครับ เรื่องพี่ศรีนี่คงจะหลายวันนะครับ ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ข้าราชการนักการเมืองไทยนะครับสมมุติว่าเคยโดนพี่ศรี เรียกเงินเรียกทองสมมุตินะ ก็ไปที่กองปราบได้เลยสมมุตินะจุกรู นะครับถ้าสมมติเรามีนะผมก็ไม่รู้ว่าพี่ศรีเนี่ย ถูกกล่าวหาแบบเรื่องตบทรัพย์เนี่ยทำเป็นครั้งแรกหรือทำมานานแล้วก็ติดตามกันต่อไปว่าเรื่องของพี่ศรีนี่มันยังไงครั้งแรกหรือเปล่า พี่ศรีตอนนี้ก็จุกเลยครับ และไอ้เรื่องแบบนี้นะครับ นะมันต้องใช้พยานหลักฐานอย่างเดียวใช้ประจักษ์พยานอย่างเดียวไม่ได้ต้องคลิปวิดีโอต้องคลิปเสียงครับ นะครับหลักฐานค่อนข้างมัดแน่น เนี่ยกองปราบจะแถลงข่าวเขายังไม่แถลงนะฮะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับนะฮะก็ต้องขอบพระคุณกองปราบปปท นะครับแล้วอะไรวะ ถ้ามีสอบสวนกลางปปทปปชนะครับร่วมมือกันหลายหน่วยงานครับ นะจัดการแบบนี้ดีมากเลยครับเพราะอะไรเพราะว่าการเป็นนักร้อง นะการเป็นนักร้องชื่อดังอย่างพี่ศรีเนี่ยถ้ามีพฤติกรรมตบทรัพย์สมมุตินะถ้ามีพฤติกรรมตบทรัพย์เนี่ยแม่งโคตรเป็นอันตรายต่อสังคมเลย เพราะอะไรเพราะทุกการร้องเรียนเนี่ยคุณจะได้เงินได้ทอง คุณก็สร้างเรื่องมาโพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ไปร้องเรียน นะแล้วตบทรัพย์สมมุติเป็นเรื่องจริงเนี่ยโอ้โหอันตรายนะ กลายเป็นว่าคุณใช้เรื่องการร้องเรียนเนี่ยบังหน้าหลังจากนั้นคุณตบทรัพย์สมมุติว่าคุณทำจริงอ่ะเป็นเรื่องที่เป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนมาก นะ เพราะฉะนั้นใครแล้วแต่นะสมมุติว่า โดนพี่ศรีเล่นงานมาตบทรัพย์อะไรนี่ก็ไปแจ้งได้ แต่ในชั้นนี้ถือว่าพี่ศรีเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องตามรัฐธรรมนูญ นะครับนะ นะครับเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับบางคนบอกกำ ติดจรวดครับอย่างนี้ต้องออกรายการโหนกระแสครับนะโอ้โหพี่ศรีมานี่ข่าวนักเลงสระแก้วหายเลยครับอมรินทร์กันจอมพลังนี่หายเลยครับ พี่ศรีนี่แรงมากครับแรงแซงโค้งนะครับ นะข่าวเด่นแห่งปี พี่ศรีจะยอมไหมครับ ได้ข่าวว่าพี่ศรีให้การภาคเศษนะว่ามีการรับเงินรับทองจริงแต่ปฏิเสธว่า ไม่ได้เป็นการเรียกเงินเพื่อสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะเอาละครับโอ้โหกรรมเวรของพี่ศรีนะครับเอายังไงดีครับ นะ แบบนี้เข้าข่ายมิจฉาชีพไหมไม่รู้เหมือนกัน นะครับติดคุกกี่ปี ก็ถ้ามาตรา สมมติว่าสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็ รับโทษ2 ใน 3ของ10 ปีนะครับโอ้ย นึกว่าบวชออกมาแล้วจะเป็นคนดี นะ นะครับเอาละครับรักชาติรักแผ่นดิน นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับคดีนี้พี่ศรีถูกกล่าวหานะครับแต่ความเป็นจริงจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้แต่เชื่อมั่นว่าตำรวจในหลักฐานแน่น เดี๋ยวไอ้ทางสอบสวนกลางเขาแถลงข่าวที่กองปราบเราก็จะรู้นะครับแต่ผมเชื่อนะครับว่าหลักฐานเขาแน่น ถ้าหลักฐานไม่แน่น ศาลไม่ออกหมายจับแต่ในชั้นนี้ก็ถือว่าพี่ศรีเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาที่มีหลักฐานแน่นแค่นี้ แต่ยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดต้องรอศาลตัดสินก่อนแต่ดูแล้ว รอดยากครับ นะครับรอดยากครับ ประหารชีวิตเลยได้ไหมโอ้อย่าเพิ่งฆ่าพี่ศรีนะครับ ยังมีอีกหลายคนครับที่ชอบร้องเรียนครับ นะร้องเรียนศาลรัฐธรรมนูญร้องเรียนกกต.คนพวกนี้มีอาการตบทรัพย์หรือไม่ครับ ชอบร้องเรียนกกต.คนนั้นถือหุ้นคนนี้ ถือหุ้นแบบนั้นคนนี้ ล้มล้างการปกครองไอ้นักร้องพวกนี้ มีพฤติกรรมตบทรัพย์หรือไม่เพราะบางคนขับเบนซ์คันละตั้งหลายล้านมีเงินใช้จ่ายวันๆไม่ทำหาอะไรเลยร้องเรียนแม่งจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ก็ร้องเรียนพวกมึงไม่ต้องทำมาหากินหาแดกอะไรเลย นะครับไม่ได้ทำมาหากินหาแดกอะไรเลยแล้วพวกมึงมีรายได้มาจากไหนมึงมีรายได้มาจากการตบทรัพย์หรือเปล่ามึงร้องเรียนทุกวันน่ะจะยุบพรรคนี้คนสสคนนี้ถือหุ้นอย่างนั้น คนนี้ถือหุ้นสื่ออะไรคนพวกเนี้ย พวกมึงทำอาชีพอะไรกัน มึงรับงานมาจากใครหรือตบทรัพย์อะไรยังไง นะครับ นะ ว่ากันไปครับ นะ จบแล้วครับนาย นะครับจบแล้วครับนาย เวรกรรมมีจริงร้องเรียนเข้าไปทั่ววันนี้โดนนะครับ นะครับขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลย นะครับจัดไปครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกันเยอะๆนะครับดูต่อไปนะครับว่ายังไงกัน นะครับ นะว่ากันไปครับ นักร้องเรียนมันมีหลายแบบคนดีก็มีแต่แรกๆก็เป็นคนดีตอนหลังก็มาทำไปทำมาเฮ้ยแม่งน่าจะมีรายได้ นะโพสต์เฟซบุ๊กบอกพรุ่งนี้จะไปร้องเอาติดต่อมาก็ไปไงกูยกเลิกการไปร้องซะ นะอีกวันพรุ่งนี้กูจะไปร้องตำรวจร้องข้าราชการร้องนักการเมืองอ้าวโรงพักนี่ติดต่อมาเอาเงินมาให้กูแล้วเดี๋ยวกูจะแฉบ่อนอะไรเงี้ยเอาเงินมาจ่ายเลิก นะครับเนี่ยผมไม่อยากให้ นักร้องพวกนี้ ไปตบทรัพย์ข้าราชการ ทั้งหลายที่เป็นสีเทาเช่นท้องที่นี้มีบ่อน ท้อง กรมนี้มีเรื่องทุจริตก็โพสต์เฟซบุ๊กพรุ่งนี้ผมจะพานักข่าวไปร้องเรียนอ้าว อธิบดีกลัวปุ๊บรับตังค์เลิกกันไป นะครับ ว่ากันไปนะครับ นะทำเวรทำกรรมก็ต้องรับผิดชอบกันไปแต่คดีนี้ถือว่าพี่ศรียังเป็นแค่คนที่ถูกกล่าวหายังศาลยังไม่ตัดสินแต่พยานหลักฐานค่อนข้างแน่นผมเชื่อมั่น นะครับเนี่ยก่อนหน้านี้ก็โดนอะไรต่อยปาก โดนเตะโดนอะไรก็ไม่ยอม นะเจ็บแค่ไหนก็ทนอ๋อรู้แล้วทำไมพี่ศรีเนี่ยโดนเตะปากต่อยปากทำไมพี่ศรีโดนฟ้องโดนเสรีพิสุทธิ์ฟ้องทำไมพี่ศรีไม่กลัวอ๋อวันนี้รู้แล้วทำไมพี่ศรีทนจังเพราะ อะไรครับจุกรู้ ทำไมพี่ศรีอดทนจังศรีทนได้เพราะ อะไรครับโอ้โห นะยังไม่แปลกนะใครต่อยปากก็ไม่เตะก็ไม่โดนฟ้องหมิ่นประมาทเสรีพิสุทธิ์ นะไปฟ้องยุบสมาคมโลกร้อนโลกอะไรต่าง ทำไมพี่ศรีทนจังพี่ศรีทนเพื่ออะไรครับ ทนเพื่อชาติศาสนาและสถาบันหรือเปล่าเพราะพี่ศรีเป็นคนรักชาติจุกรู้รักชาติจนน้ำลายไหลหรือไม่อย่างไร โอ้พี่ศรีทนนะใครจะด่าจะฟ้องจะอะไรเตะปากต่อยปากไม่เป็นไรขอให้กูเป็นนักร้องอ่ะ นะเราไม่รู้ว่าพี่ศรีเขาทนเพื่ออะไรครับ ทนเพื่อชาติ เขาเป็นคนรักชาติใช่ไหมครับเงินทองก็ไม่สนใจแล้วพี่ศรีเนี่ยแกโดนใส่ร้ายกันแค่ นะเราก็สงสัย โดนฟ้องโดนอะไรต่างๆมีนักร้องหลายคนก็โดนฟ้องโดนอะไรเยอะแต่ว่าก็อยากจะร้องเรียนครับ นะเพราะรักชาติรักแผ่นดิน นะเจ็บแค่ไหนก็ทน นะใครจะทำอะไรก็ไม่ว่าอะไรครับจุกรู จุกรูนะครับ ว่ากันไปครับ ว่ากันไปเรียกอะไรสีเงินติดรั้วเห็นรายงานข่าวบอกเอาเงินไปแขวนไว้ที่รั้วเขาเรียกว่าเงินติดรั้วเคยได้ยินแต่เงินติดล้ออันนี้เงินติดรั้ว นะครับว่ากันไปครับพี่น้องครับ นะครับ หลายคนบอกวันนี้กินข้าวอร่อยเลยครับดีใจมากที่พี่ศรีโดนจับโอ้นี่คนแสดงว่าคนเกลียด นะครับข่าวออกมาทั่วแล้วครับพี่ศรีเกมแล้วปปป.ซ้อนแผนจับคาบ้าน พี่ศรีชู2นิ้วครับพี่ศรีครับ คุมตัวศรีสุวรรณสอบคดีรีดเงินอธิบดี ชู2นิ้วสู้ตายอ๋อสู้ตายนะ อ้างโดนกลั่นแกล้ง นะครับ นะ คุมตัวมาถึงกองปราบนะครับโดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าถูกกลั่นแกล้งก่อนจะขึ้นลิฟต์ไปพร้อมเจ้าหน้าที่เพื่อทำการสอบสวนก่อนที่จะมีการแถลงข่าวนะอีกครั้งในช่วงค่ำนี้ ผมโดนกลั่นแกล้ง นี่ครับนี่รูปพี่ศรีนะครับใครเชื่อบ้างพี่ศรีโดนกลั่นแกล้ง นะครับโดนกลั่นแกล้งครับพี่ศรีครับ โอ้โหใครไปแกล้งพี่ศรี ใครกล้าแกล้งพี่ศรี นะครับ ถูกกลั่นแกล้งนะครับฟังเสียงพี่ศรีสักหน่อยไหมนะครับเนี่ย โดนกลั่นแกล้งครับพี่ศรีครับ โดน